ผมได้ limited ซาสึเกะว่ะ legendary นะครับ ซากุระว่ะระดับ epic ไอ้เหี้ยผัวมาแล้วเมียตามเลยว่ะไอ้เข้ <laughs> นารูโตะโอ้โหมาครบทีมเลยทีนี้ <laughs> ไอ้สัสเลยวันนี้มาอยู่กับผม AiBoxzTv คือช่องกูจะกลายเป็นช่องเล่น Roblox แล้วใช่ไหมเนี่ย <laughs> ไม่รู้จะทำคลิปอะไรก็เล่น Roblox <laughs> อะไรอ่ะ อุ้ยเมื่อกี้มันบอกให้ผมกดอ่ะผมก็กดคืออะไรอ่ะดาวกระจายวงจักรเหรอนี่คืออะไรอ๋อพุ่งโอเคในวันนี้นะผมก็จะมาเล่น map อะไรก็ไม่รู้อีกแล้วว่ะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปแล้วกันเนาะเป็น map แนวนารูโตะนี่แหละมั้งดูจากท่าวิ่งก็น่าจะรู้แล้วนะครับทุกคนดูดิ ท่าวิ่งคือใช่เลยนะผมมาจากหมู่บ้านโคโนฮะนะครับนี่ไงมีคนแต่งตัวเป็นนารูโตะด้วยใช่ปะใช่คนแต่งตัวเป็นเนี่ยเฮ้ยมีสัตว์เลี้ยง <laughs> สัตว์เลี้ยงเป็น ตัวนี้มันชื่ออะไรวะจำไม่ได้คิซาเมะปะใช่ปะวะเอ้ยไม่ใช่ดิซาบูสะหรือเปล่าเออประมาณเนี้ยตัวซีซั่นแรกเลยนะเอาขอดูตัวหน่อยโอ้โหแล้วก็มีอาจารย์ไกนะครับไอตัวนี้ตัวอะไรวะหัวโล้นเนี่ยไอหัวโล้นตัวอะไรวะไม่รู้มันเล่นยังไงวะเนี่ยเฮ้ยเอ้าใช้ได้ไม่เห็นบอกกันเลยอ๋อใช้ได้เรื่อยๆอ๋อเดี๋ยวผมขอเดินสำรวจดูก่อนนะครับอันนี้เคย X2 เสียตังค์อีกเลี้ยววิโคตรเท่โอ้โห299 บาทไอ้ซาดกูไม่มีอันนี้คืออะไรอะ Rebirth Token Update คืออะไรวะอัปเดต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 ให้หมดอัปเดตอะไรก็ไม่รู้ <laughs> โยนไปครับจะบอกนะว่าเป็นเกมแนวสัตว์เลี้ยงอีกแล้วอะไม่รู้อีกแล้วมันมีถ้วยรางวัลแฮะโอ้10ถ้วยรางวัลจะสุ่มได้มี0ถ้วยรางวัลนะตอนนี้อันนี้คือค่าจักระใช่ไหมเนี่ยน่าจะใช่แหละเค10ถ้วยรางวัลสุ่มได้แล้วเราต้องทำยังไงอะเนี่ย อ๋อต้องมาในนี้ก่อนถึงเราจะทำอะไรนี่ได้ มี auto farm ให้ไหมอ่ะ <laughs> ขี้เกียจเล่นเองอ่ะอันนี้คืออะไรกล่องของขวัญรอครับผมรอเฮ้ยมันเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆแล้วว่ะนี่ไง auto fighting on โอเค auto fight โอเคนี่ไงมัน auto fight ให้แล้วเราต้องเข้าไปใกล้ใช่ไหมโอเค ตอนนี้ผมได้8ถ้วยรางวัลแล้วนะโอ้ถ้าฆ่าตัวนี้ได้8ถ้วยรางวัลเลยในทีเดียวแต่ว่ามันใช้เวลานานอ่ะดิอันนี้อันตัวนี้แล้วกันตัวนี้ทีละ5ว่ะแต่ต้องตี2รอบอันนี้ทีละ2ตีรอบเดียวผมว่าตัวนี้คุ้มกว่าหรือเปล่าไม่รู้เอาตัวนี้แหละ เฮ้ยมันตีแรงขึ้นหรอเนี่ยมันตีแรงขึ้นหรอวะทุกคนผมไม่เข้าใจเมื่อกี้ผมตี2ทีอยู่เลย1,400ครับแรงขึ้นจริงด้วยทำยังไงให้มันแรงขึ้นวะมี stat ให้ดูปะเนี่ย ไม่รู้ว่ะ 1,900ครับเฮ้ยอะไรอะเนตรวงแหวน skill โอ้นี่ผมมี skill อยู่เยอะแยะเลยนี่เนตรวงแหวนคืออะไรก็ไม่รู้อ่ะอ๋อผมโอ้โหอันแรกกูได้ขั้น2เลยเหรอไปได้ขั้น1ก่อนเหรอโหเติม Robux นี่หว่าอันนี้80,000ถ้วยรางวัลอ๋อนึกว่าผมมีแล้วมันต้องซื้อเอาโอเคนี่เริ่มตีแรงขึ้นแล้วครับ3,600แล้วความแรงมันดูตรงไหนวะมันดูยังไงว่าเราแรงขึ้นวะนี่ปะอันนี้ปะไม่น่าใช่มั้งผมจะเก็บถ้วยรางวัลไว้สัก100แล้วกันเดี๋ยวค่อยกลับไปสุ่มนะนี่ว่า damage บวก 100% นี่ปะไม่รู้จริงๆเฮ้ยเนตรวงแหวนเอ้ยไม่ใช่เนตรกระจกเงาหมุนบุกผาของคาคาชิว่ะ ปิด auto สู้กันอุ้ยถ้าเราเก็บครบเราจะทำไงอ่ะโอ้มีเนี่ยสั่งสาระอยู่ตรงกลางด้วยครับคือผมเป็นคนที่ดูนารูโตะนะแต่ว่ายังไม่ได้ดูภาคสงครามโลกนะครับขี้เกียจดูมันไม่มีภาคไทยขี้เกียจอ่านซับ ไปตรงไหนต่อวะอ๋อนี่ไงสุ่มตรงนี้เนี่ยลืมใช่ปะนี่ไงสุ่มทีละ50ไปเลยดีปะสุ่มทีละ10แล้วกันพอได้ลุ้นหน่อยนะครับผมมีแบบ100อันไงสุ่ม10รอบ อะไรได้ชิโนบิตัวนี้มันไม่ได้ชื่อชิโนบินี่หว่าอ๋อเขาตั้งหลบไอ้นี่นี่เอง อุ้ยได้ legendary เลยเหรอเขาตั้งหลบลิขสิทธิ์ครับ <laughs> กูพูดทีละเรื่องดิผมได้ limited ซาสึเกะว่ะ legendary นะครับขอไปดูก่อนเพชรยังเอาไอ้พวกนี้มาเป็นสัตว์เลี้ยงเฉยเลยใช้เลยมันบอก 10% damage อันนี้บอก 4% เดี๋ยวขอสุ่มไปเรื่อยๆก่อนนะครับแล้วค่อยไปดูทีเดียว ซากุระว่ะระดับ epic ไอ้เหี้ยผัวมาแล้วเมียตามเลยว่ะไอ้เข้ <laughs> นารูโตะโอ้โหมาครบทีมเลยทีนี้ไอ้สัสเลยทำไมนารูโตะมาระดับแรงเองวะโถมันกากกับเพื่อนไม่ได้นะเว้ยมันมีสถางในตัวนะ นารูโตะมาอีกแล้วครับครับเนี่ยซากุระมาอีกแล้วป้าบซากุระอีกแล้วอยากได้คาคาชิอ่ะ คาคาชิ อีกกี่รอบวะเนี่ยไม่รู้อ่ะหมดแล้วโอเค ซากุระบวก 8% นารูโตะบวก 6% เราจะอัพยังไงวะใช้ได้4ตัวเหรออุ้ยใช้ได้4ตัวว่ะเมคชินี่เหรอไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า4/5โอเคแบบเราจะอัปเกรดได้นะครับถ้ามันครบ5ตัวคือต้องมี5ตัวถึงจะอัพได้โอเคเข้าใจละไป let's go อุ้ย20,000เลยว่ะเฮ้ยผมเก่งขึ้นเร็วอยู่นะเนี่ยโอ้โหชิวจัดเฮ้ยเนตอะไรก็ไม่รู้กระจกเงาหมื่นบุปผาของใครวะจำไม่ได้ของใครวะเนี่ยอันเนี้ยของซาสึเกะเออใช่ละมั้งใช่มันไม่โดนลิขสิทธิ์หรอมึงเอาเนตมาทั้งยวงหมดเนี่ยบอกทีละ10เลยครับตรงนี้อันนี้บอกทีละไหร่บอกทีละ20โอ้โหโอ้โหตีนานเอานี่ก่อนเฮ้ยเนต drop เนตซาสึเกะอีกแล้วได้2อันแล้วว่ะนี่ drop อีกแล้วเนตใครนี้แค่ซาสึเกะอีกแล้วอ๋อหรือว่ายิ่งเราอยู่ด่านน้อยมันก็จะ drop เนตกากๆให้เออหรือเปล่าลองตีตัวแรกดูดิให้มัน drop แบบเนี่ยให้มัน drop เนตวงแหวนอันแรกอ่ะเออผมยังไม่ได้เลยเนตวงแหวนอันแรก นี่ไง อันนี้ขั้น2แล้วขั้น1อ่ะไม่เอาขั้น1มาให้แล้วโอ้โหนี่คาคาชิมาเลยเฮ้ยนี่ขั้น1มันเอาอยู่ไหนวะเดี๋ยวผมจะลองตีให้มัน drop อีกรอบนึง นี่ทีเดียวชิวนี่สังสาระอู้ เรียบร้อยนี่สังสาระนะครับ ไม่โดน2ตัวเลยว่ะหรือเปล่าตัวนี้บวกทีละ20เลยว่ะแต่ว่าใช้เวลาตีนานหน่อย เฮ้ยโดน2เลยว่ะอ๋อผมรู้สูตรแล้วเราต้องมายืนติดๆครับผมจะได้โดน2โอเคนี่อ่ะคุ้มจัดครับต้องมายืนประมาณนี้มันถึงจะตีโดน2ตัวโอเค นี่สูตรใหม่เป็นไง โอเคผมได้200ละ286กลับไปสุ่มดีกว่ามันมีแบบ warp กลับไปปะวะทำไมขั้นหนึ่งมัน drop ยากจังวะสังสาระไม่ออกมาแล้วขั้นหนึ่งยังไม่ออกเลยเฮ้ยผมสุ่มอันแรกทำไมเนี้ยโอเคได้นารูโตะพอดีลองอัปเกรดดูดิ ป้าบ เป็นซูเปอร์อ่ะบวก 12% อันนี้8อันนี้10โอเคเอาซากุระออกตัวหนึ่งเฮ้ยผมเหลือซากุระอีก2ตัวก็อัพได้แล้วนี่หว่าผมสุ่มให้ได้ซากุระอีก2ตัวเลยแล้วกัน เกลือจังวะ เกลือโอเคซากุระมาละอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง โอเค พูดอย่างกระสั่งได้ป้าเข้าไปซากุระเท่าไหร่ซุปเปอร์ซากุระบวก 16%สวยเก่งกว่าซาสึเกะแล้วล่าสุดก็ลบพวกนี้ไปอันนี้ 4% ถ้าเราอัพมันจะได้เท่าไหร่วะไหนขอดูหน่อยอยากดูเท่าไหร่8โอ้โหกระจอก ลบไปเลยเฮ้ยมันอัพได้อีกป่ะวะมันอัพได้อีกป่ะไม่ได้อีกแล้วนี่อ๋ออัพได้ขั้นเดียวโอเคนึกว่าอัพได้2ขั้นโอเคผมเหลืออยู่200เนี่ยเหลืออยู่200สุ่มอันนี้เลยตู้ทีละ50เลย อุ้ยอะไรอะ common เองได้หน่วยอันบุครับผมหน่วยลับโอ้โหได้แค่หน่วยลับอะไรวะเนี่ยป้าเข้าไปโอ้โหเกลือจังวะอันสุดท้ายอุ้ยได้ซาบูสะวะซาบูสะบวกเท่าไหร่ 12% นารูโตะเราก็12แล้วกูจะอัพมาทำไมวะ โอเคลบหน่วยอันบุไปหน่วยอันบุเฮ้ยลองเก็บไว้อัพดูดีกว่าเนาะเดี๋ยวเราไปสู้ต่อนะครับตอนนี้ซาสึเกะเราออกยากเกินนะครับไม่ได้อัพไปกับเพื่อนต้องยืนติดๆนะมันจะได้2ตัวหรือเปล่าสวยนี่แหละสูตรสวยอย่างนี้แหละเปิด auto ไว้ครับแล้วก็รอมันตีไปชิวๆ AFK Farm เฮ้ยนี่ drop นี่ drop ตีเพลินเลยอุ้ยนี่วงแหวน3ขีดโอเคเขาเรียกว่าเป็นลูกน้ำนี่หว่าลืมไปฮะเราตีแบบทะลุฮะเราใช้สูตรผมเปิด auto click ดีกว่าไม่ไหวแล้วว่ะนี่เปิด auto click แล้วจังหวะนี้ขออนุญาตปิดนะครับแล้วก็จะเปิด auto click เอาแล้วนะครับเพราะว่าคุณตีช้าเกินนะระบบเกม <laughs> แล้วก็ AFK ฟาร์มยาวๆไปครับผมจะฟาร์มให้ได้ถ้วยรางวัล 1,000 นะแล้วเราจะไปสุ่มกันนะครับ เอาแล้วครับตัวสุดท้ายแล้วครับจังหวะนี้ดูที่ว่าใครจะตายก่อนกันผมคิดว่าข้างหน้าตายก่อนแน่เลยดูทรงตัวข้างหลังมันโคตรอึดอะตายพร้อมกันหรือเปล่าโอเคพร้อมกันปิด auto click let's go ฮะไปสุ่มกันได้ 1,000 อันนี้คืออะไรวะ rebirth เนี่ยบวกอะไรก็ไม่รู้อะอ๋ออันนี้มันจำนวนถ้วยรางวัลนี่หว่าถ้าผม rebirth ไปมันก็ต้องเหลือศูนย์หรือเปล่าวะแล้วเราจะได้บวกแบบค่าพลังพวกนี้เพิ่มโอเคเดี๋ยวค่อย rebirth แล้วกันเนาะสุ่มนี้เลย 4,000 โอ้โหไม่ได้สุ่มทีละ400แล้วกันน่าจะได้ของดีขอร้องขอได้ของดีโอ้โห common แม่งเลยได้ common เองเหรอ common ก็บวก 20% แล้วอ่ะ <laughs> คิดดูครับทุกคนถ้าได้แบบระดับพวก epic จะขนาดไหนวะขอสุ่มอีกทีนึงแล้วกันค่อยไป rebirth ป้าเข้าไปโอ้โหอันบุ common เอ้ยโอเคซาสึเกะลาก่อนเฮ้ยสุ่มไอ้นี้ต่อดีกว่านี่สุ่มทีละ50ต่อกล่องสีทองเฮ้ยเฮ้ย เฮียได้ระดับ mythic กาละโอกาสออก 1% เฮ้ยดวงดีเกินไปละเท่าไหร่วะ บวก 24% สวยครับกุละออกเอ้ยมันใช้ได้4ตัวนี่หว่าลืมเนาะลืมว่าใช้ได้4ตัว เอ้า อะไรอ่ะเอ้าผมกดโดนลบเหรออ้าวชิบหายละ ชิบหายแล้วกูยังไม่ได้ใช้กาละเลยกูโดนลบไปซะละ <sighs> นี่นะครับข้อเสียของคนที่โง่อังกฤษเชี่ยคุณลบไปแล้วกาละระดับ mythic กูเฮียขอคืนได้ปะ โอ้โห เชี่ยเอ้ยไม่น่าจะศึกษาให้ดีกว่านี้ไม่ได้อ่านอะไรเลยเมื่อกี้นี่ แม่ง จะร้องไห้ระดับ mythic โอกาสออก 1% ขอไม่ได้ไหมหมดแล้วยังไม่ได้ใช้เลยอัพอันบุแล้วกันอันบุได้เท่าไหร่วะ 20% โอเค จะร้องไห้อ่ะ โอเคช่างแม่งแล้วกันผ่านมาแล้วทำไมเกมเขาไม่ปรับแบบว่าเวลาแบบเปิดขึ้นมาแล้วมันจะรีใหม่หมดเลยอะคือผมเข้าโหมดไอ้ลบอยู่ใช่ไหมคือผมปิดตรงนี้ไปปุ๊บแล้วก็เปิดมาใหม่นะมันก็ยังอยู่โหมดลบเหมือนเดิมไม่มันก็ทำให้ผมไม่รู้ไงทำไมเขาไม่รีใหม่ให้หมดตั้งแต่แรกเลยวะโอ้โหสับเพ่ามากๆโอเคเดี๋ยวผมจะลอง หาถ้วยรางวัลมา rebirth ดูนะครับดูที่มันจะเป็นยังไงนะถ้าเรา rebirth ไปแล้วอีเสียดายกาล้าว่ะโอกาสออกตั้ง 1% นะถึงแม้เปอร์เซ็นต์บวกมันก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ก็เถอะเยอะปะวะ 20% เมื่อกี้ไม่รู้ว่ะช่างแม่งเหอะโอ้โหตัวนี้มันตีตายยากนี่ว่ะลืมยังถึงขั้นนี้อยู่เลย โอเคครับขอ AFK ฟาร์มต่อไปยาวๆเนตออกอีกแล้วนี่ซาสึเกะหรือเปล่าใช่เฮ้ยทุกคนนี่เนตมันออกอีกแล้วเอ้ยนี่วงแหวน1ขีดสวยดีนะผมเดินมาเก็บผมนึกว่าเป็นเนตซาสึเกะโชคดีไปโอเคผมได้เนตเกือบครบแล้วอยากได้เนตให้มันครบๆได้เนตอะไรของกูเนี้ย <laughs> อยากได้เนตให้มันครบๆไปเลยว่ะรู้สึกว่ามันไกลขึ้นนะรู้สึกว่าดาวกระจายวงจักรมันไกลขึ้นนะ ดูดิเกือบถึงตัวที่3เลยอ่ะเฮ้ยหรือเราจะตีตัวข้างๆเหมือนคนนี้วะคนนี้เขาตีตัวข้างๆได้ปะตัวข้างๆเอ้ยได้ว่ะน่าจะเร็วกว่าหรือเปล่าตัวข้างๆเนี่ย เอ้ยโดน3ตัวเลย <laughs> โดน3ตัวเลยเชี่ยโอ้โหได้เวลารวยแล้วครับทุกคนบอกทีละ120อ่ะโอ้โหแป๊บเดียว 1,000 แล้วอ่ะโอเคผมจะเก็บให้ได้สัก 2,000 แล้วกันค่อยไปทำอะไรให้มันครบทีเดียวเลยนะครับดูดิทุกคนโคตรชิวอ่ะโคตรชิวอ่ะโดนทีละ3ตัวเฮ้ยเฮ้ยนี่สั่งสาระ สั่งสาระขั้นสุดสวยมีนี่เท่าไหร่ละอุ้ยมีครบแล้วนี่ไงต่อเฮ้ยชาร์จหมดดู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  เฮ้ยเฮ้ย เอา1หางได้1หางมาไอ้แค่อะไรวะคือเก็บนี่ได้สัตว์หางเหรอวิได้1หางครับต่อไปก็ขาดแค่ในวงแหวน1ขีดกับในสองสาระขั้นสุดเราจะได้เพิ่มขึ้นอีกนะครับอ๋อเหมือนคนนี้ไงนี่คนนี้เขาขั้นที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้เนี่ยเพิ่งมี1หางเองอะเริ่มสนุกแล้วว่ะผมว่าต้องมี EP 2เกมเนี่ย <laughs> โอเค ชิวๆครับอ่ะเรามันแบบตื่นให้ครบทุกตัวเราค่อยตีทีเดียว3ตัวมันไกลขึ้นมาเนี่ยคนเนี้ยน่าจะเป็นผู้เล่นใหม่นะครับเนี่ยตีถึงแค่2ตัวเองของผมตีได้ตั้ง3ตัว เดี๋ยวเก็บเนตก่อนครับ โอเคได้เนตแหวน1ขีดแล้วสวย drop ดีมากโอ้ชิวจัดอะ 2,300 แล้วตีแบบโคตรชิวต่อไปขาดแค่เนตไอ้นี่ครับ สั่งสาระขั้นสูงสุดอุ้ยตีทีละ1M เลยเหรอเวอร์ไปเปล่าตีถึงปะวะถ้าแบบจะตีแบบเนี้ย ถึงไหมถึงตัวที่3ปะ ยังไม่ถึงเอ้ยถึงแล้วเฮ้ยถึงแล้วว่ะถึง3ตัวแล้วว่ะ ปั๊บ ปั๊บนี่นึกว่าจะไม่ถึงนะครับดูเลือดมันได้ปะโอ้โหเลือด 7M เลยว่ะผมว่าตีตัวนี้ดีกว่าครับทุกคนนี่ตีแบบ เนี่ยแบบนี้เลยโอ้โหมันยังเรายังกากอยู่หน้าด่านนี้แต่ไม่เป็นไรครับคุ้มครับได้ทีละ80อะตัวละ80อะ8 3เท่าไหร่วะ8 1 8 8 2 16 8 3 24หรือเปล่าไม่รู้ใช่ละมั้งได้ทีละ200โอเคผมได้ 3,000ละแต่ผมจะลอง rebirth ถ้า rebirth เราจะเสียหมดเลยหรือเปล่าวะนะ rebirth ทีเดียวอะเสียหมดเลยปะไม่เอาดีกว่าไม่เสี่ยงมันต้องลองว่ะ rebirth ทีเดียวโอ้โหเสียหมดไอ้เหี้ย rebirth ทีเดียวเสียหมดทุกอย่างทำไมมึงไม่เอาแค่500เท่าที่มึงต้องการวะโอ้กูต้องมานั่งฟาร์มใหม่เลยเนี่ยไม่เป็นไรครับถือว่าเป็นประสบการณ์เอ้า โอ้โห กากเลยโหต้องไปนับหนึ่งใหม่ใช่ไหม ผมน่าจะเอาไปสุ่มตัว ไอ้แม่เนต อุ้ยนี่สองสาระไปถึงไหนเนี่ย โอ้โห ไปแค่ได้แค่นี้เอง แต่ว่ามันก็เพิ่มเร็วอยู่หรือเปล่าวะ ไม่รู้อ่ะ โอเค ทีละ50ละ เฮ้ย ตีเร็วขึ้นว่ะ คุ้มคุ้มคุ้มตีเร็วขึ้น โอ้โห ตีเร็วขึ้นจัดจัด เฮ้ย รู้สึกว่าเริ่มไกลขึ้นแล้วครับ รู้สึกว่าดาวใจวงจักรเราเริ่มไกลขึ้นแล้ว โอเค สวยมากครับ ให้สั่งสาระขั้นสูงสุดสวย ชาร์จโหมด มา แปลงร่างสองหางแล้วครับจังหวะนี้ อุ้ย ไม่ใช่สองหางว่ะกี่หางเนี่ยสี่หางเลยเหรอ โอ้โห ตอนแรกมีหนึ่งปามาเป็นสี่เลยทีนี้ ผมตีได้สองตัวแล้วอะรู้สึกว่าเก่งเร็วขึ้นกว่าตอนแรกมากๆเลยนะ เก่งเร็วขึ้นแบบสุดๆอะธรรมดาแล้วครับ คนมันจะเก่งอะเนาะ ผมลืมเลยว่ามันพุ่งได้กดตัว F อะโอเค ย้ายด่าน พุ่งได้นิดเดียวเองอะ เฮ้ยทำไมรู้สึกว่าใช้แล้วมันจะเดินหน้าวะ เอ้าไม่ดีนะผมขี้เกียจไปตั้งหลักใหม่นะ เนี่ยมันใช้แล้วมันเหมือนจะเดินหน้า ตอนแรกไม่เห็นจะเป็นเลย rebirth เลย3,600ว่ะโอเค ผมจะเก็บไว้3,600เอาไว้ rebirth เลยแล้วกันนะ รู้สึกว่า rebirth แล้วมันคุ้มไงก็ไม่รู้อ่ะ มันตีเร็วขึ้นอ่ะ ชอบอ่ะ ผมได้รางวัลทีละ56เลยว่ะ ที่จริงมันบวกทีละ40อ่ะทุกคนเห็นปะเห็นเพราะว่าผม rebirth หรือเปล่านะครับ น่าจะใช่แหละเนาะ เนี่ยเห็นปะ rebirth มันแบบบวกเปอร์เซ็นต์ด้วยหรือเปล่า โอ้นี่ไงบวก10%น่าจะใช่หรือมั้ง โอ้อันนี้ตกเยอะเลยเว้ยโอเค ทุกคนผมจะ rebirth อีกครั้งหนึ่งนะครับ rebirth ปะได้อะไรเริ่มใหม่ตีเร็วขึ้นหรือเปล่าโอ้ยตีเร็วขึ้นมากๆเลยทุกคนดูดิ <laughs> ตีโคตรไวอ่ะโอเคนะครับ ก็จะมีประมาณนี้สำหรับ EP นี้นะครับ ถ้าใครอยากให้ผมเล่น map นี้อีกนะ ก็ช่วยกันกดไลค์ด้วยนะครับ คลิปนี้ขอ 20 ไลค์แล้วกันเนาะโอเค ถ้า 20 ไลค์ผมจะมาเล่นอีกนะครับ ถ้าผมได้เล่นอีกนะผมก็จะมาเนี่ยสุ่มตัวพวกนี้เลย สุ่มโอ้โหอิทาจิว่ะ 0.1% ปั้นตัวละครในนี้แล้วกันเนาะ EP หน้านะครับสองอันนี้น่าจะไม่ไหวนะครับ <laughs> น่าจะไหวแค่ไอตัวเนี้ยแบบตัว 10%นะครับ ปั้นก็คือแบบสะสมให้ครบ 4 ตัวแล้วก็เอามาอัพนะครับ นี่แหละที่ผมเรียกว่าปั้นนะ สุ่มทีละ4,000ไอ้เหี้ยโคตรเยอะ ตัวนี้สุ่มทีละ400นะครับ อาจารย์ไก่ ตัวพวกนี้ผมไม่น่าจะไหวนะครับ แค่3%เองอะหรือ10%ยังออกยากแล้วอะ <laughs> โอเคนะผม ถ้าใครชอบคลิปนี้แล้วอยากให้ทำ EP หน้าต่อก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการที่บอกแบบนี้ไปไปสุดครับ กดไลค์มาเยอะๆด้วย
มาแล้วไอ้น้อง คอมพิวเตอร์ที่หนูอยากได้ ที่ร้านคอมนะครับ มีให้เลือกทุกสเปคราคาดี แถมยังมีบริการแบบผ่อน ไม่มีบัตรเครดิตก็สามารถผ่อนได้ แต่ต้องมาคุยข้อตกลงเงื่อนไขกันก่อนนะ และที่สำคัญบริการหลังการขายโคตรดี ก็ไปหาซื้อกันได้
ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยน้องเอ้ย